สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลอนกี่โมงนะครับ ช่องนี้คือช่องที่รวมเรื่องเล่าหลอนๆและเหตุการณ์แปลกๆที่บางคนเจอกับตัวเอง ก่อนจะไปรับฟังฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ เรื่องคืนนี้เป็นเรื่องเล่าทางบ้าน ฟังเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เสียงเครื่องยนต์ครางกระหึ่มขณะที่รถกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อของกานต์พยายามไต่ระดับความสูงขึ้นไปตามสันเขาสลับซับซ้อนของจังหวัดแม่ฮ่องสอน อากาศภายนอกเริ่มลดต่ำลงเรื่อยๆ จนละอองฝ้าเกาะเต็มกระจก ป้องที่นั่งข้างๆ พยายามเช็คกระจกเพื่อมองทาง อีกกี่กิโลวะกานต์ จี พี เอส มันเอ๋อไปแล้วเนี่ย อีกไม่ไกลหรอกป้อง เห็นผู้ใหญ่บ้านบอกว่าพ้นโค้งหน้าก็ถึงเขตหมู่บ้านแล้ว กานต์ตอบพลางใช้สมาธิกับถนนดินลูกรังที่ทั้งแคบและลื่น ด้านหลังรถ ฝน โจ้ และหมิว นั่งเบียดกันอยู่ท่ามกลางกองถุงปุ๋ยที่บรรจุเสื้อกันหนาวและสมุดวาดเขียน ทั้งหมดตั้งใจจะนำของเหล่านี้ไปมอบให้เด็กๆ ในพื้นที่ห่างไกล แต่บรรยากาศรอบตัวกลับเริ่มดูวังเวงเกินกว่าที่คิด รถชะลอตัวลงเมื่อถึงศาลไม้เก่าๆริมทางที่มีผ้าสามสีพันรอบต้นตะเคียนคู่ขนาดใหญ่ กานต์สังเกตเห็นชายชราคนหนึ่งนั่งยองๆอยู่ข้างศาล เขาไม่สวมเสื้อแม้ว่าอากาศจะหนาวจัด ตาครับ หมู่บ้านห้วยลมโชยไปทางไหนครับ กานต์ตะโกนถาม แต่ชายคนนั้นกลับไม่หันมามอง เขาเพียงแต่ชี้มือสั่นๆไปยังทิศทางที่มีหมอกลงจัดที่สุด แล้วพึมพำเสียงเบา เอามาให้เขาแล้ว ก็อย่าลืมพากลับไปด้วยนะ คำพูดประหลาดนั้นทำให้หมิวที่นั่งเบาะหลังถึงกับขนลุกซู่ พี่กานต์ตาเขาพูดว่าอะไรนะ กานต์ไม่ตอบ เขาเพียงแต่เหยียบคันเร่งต่อไป ทันทีที่รถแล่นเข้าสู่เขตหมู่บ้าน เสียงนกร้องที่เคยได้ยินกลับเงียบหายไป มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวที่พัดผ่านร่องเขาดังเหมือนคนกำลังโหยหวน พวกเขามาถึงโรงเรียนขนาดเล็กที่มีอาคารไม้เพียงหลังเดียวในตอนที่แสงตะวันเริ่มจางหาย ผู้ใหญ่แสนเดินออกมาต้อนรับด้วยแววตาที่ดูเศร้าหมอง มากันจนได้นะ เตรียมใจไว้บ้างหรือเปล่า ที่นี่มันเงียบ เงียบจนบางที เราจะได้ยินเสียงคนที่ไม่อยู่แล้ว ผู้ใหญ่พูดทิ้งท้ายก่อนจะพาทั้งหมดไปพักที่ห้องสมุดเก่าท้ายอาคาร ซึ่งติดกับแนวป่าทึบที่ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปในยามวิกาล หลังจากจัดการเก็บของและทานอาหารมื้อค่ำง่ายๆเสร็จ กลุ่มอาสาทั้งห้าคนก็รวมตัวกันอยู่ในห้องสมุดเก่า แสงไฟจากตะเกียงพายุส่องสว่างรำไร กระทบกับชั้นหนังสือไม้ที่ผุพัง ที่นี่เย็นเยือกแปลกๆนะพี่ ฝนพึมพำพลางกระชับเสื้อกันหนาว กลิ่นอับชื้นของกระดาษเก่าผสมกับกลิ่นดอกไม้ป่าที่โชยมาตามลมทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัด คิดมากไปนะฝน ดอยสูงอากาศมันก็แบบนี้แหละ ป้องพูดปลอบใจพลางเช็คมีดพกคู่กาย แต่ขณะที่ทุกคนกำลังจะเข้านอน โจ้ที่กำลังลองกล้องตัวใหม่ก็ชะงักไป เฮ้ย พวกมึงมาดูนี่ดิ ทุกคนรุมล้อมดูหน้าจอจอดิจิตอล โจ้ถ่ายภาพบรรยากาศจากหน้าต่างห้องพักออกไปทางชายป่า ในภาพนั้นมีเงาตะคุ่มๆ เหมือนเด็กตัวเล็กๆยืนเรียงแถวกันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แต่พอหันไปมองด้วยตาเปล่ากลับมีเพียงความมืดและหมอกควัน กึกกึกกึก เสียงเหมือนคนเอาเล็บขูดกับฝาไม้ดังขึ้นที่หัวนอนของมิว เธอสะดุ้งสุดตัวแล้วโผล่เข้าหาฝน พี่การมีคนอยู่ข้างนอก การรีบหยิบไฟฉายส่องออกไปทางหน้าต่าง แสงไฟตัดผ่านความมืดไปเจอ ลูกบอลยางเก่าๆลูกหนึ่งวางอยู่บนชานเรือน ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครเห็นมันวางอยู่ตรงนั้นเลย การตัดสินใจแง้มประตูออกไปดู เสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งไปตามระเบียงไม้ที่ผุพังดังชัดเจน ใครน่ะ เด็กๆเหรอ ออกมาหาพี่ได้นะ พี่เอาขนมมาฝาก การตะโกนถาม แต่เสียงนั้นกลับหายไปหลังมุมตึก ทิ้งไว้เพียงความเงียบและกลิ่นสาบสางที่เย็นเยือก เขาเดินตามเสียงไปจนถึงห้องเรียนชั้นอนุบาลที่อยู่สุดทางเดิน ประตูห้องเรียนเปิดแง้มอยู่ การส่องไฟเข้าไป เห็นชิงช้าไม้ในสนามเด็กเล่นหน้าห้องกำลังไกวไปมาอย่างช้าๆ ทั้งที่ไม่มีลมพัด ในจังหวะนั้นเองแสงไฟฉายของเขาไปตกกระทบกับร่างของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในชุดพื้นเมืองสีแดงซีดๆนั่งหันหลังอยู่บนชิงช้า หนู มาทำอะไรตรงนี้ลูก เด็กคนนั้นค่อยๆหันหน้ามา แต่สิ่งที่การเห็นไม่ใช่ใบหน้าเด็กทั่วไป ดวงตาของหล่อนขาวโพลนและมีคราบโคลนเปรอะเปื้อนเต็มใบหน้า หล่อนขยับปากพูดโดยไม่มีเสียง แต่การอ่านใจความได้ว่า หนู หนาว ก่อนที่ร่างนั้นจะเลือนหายไปในม่านหมอก ทิ้งให้การยืนสั่นเทาอยู่ท่ามกลางความมืดเพียงลำพัง เช้าวันรุ่งขึ้นหมอกยังคงปกคลุมยอดดอยหนาทึบจนมองเห็นโรงเรียนเพียงเลือนลาง การตื่นมาพร้อมกับความเหนื่อยล้าเพราะแทบไม่ได้นอนทั้งคืน เขาตัดสินใจยังไม่เล่าเรื่องเด็กที่เจอตรงชิงช้าให้สาวๆฟังเพื่อไม่ให้ขวัญเสีย แต่เขาเรียกป้องออกมาคุยเงียบๆที่ริมรั้วโรงเรียน ป้องเมื่อคืนกูเห็นเด็กจริงๆว่ะไม่ใช่ตาฝาด การพูดเสียงต่ำ ป้องขมวดคิ้วพลางพ่นควันบุหรี่ กูก็ได้ยินเสียงวิ่งบนเพดานทั้งคืนเหมือนกัน แต่กูคิดว่าเป็นหนูหรือสัตว์ป่า จนกระทั่งเช้านี้กูไปสำรวจรอบรถ ป้องลากการไปดูที่ท้ายรถกระบะ บนฝุ่นที่เกาะหนาตามตัวถังรถ มีรอยนิ้วมือเล็กๆของเด็กนับสิบคู่ประทับอยู่เต็มไปหมด รอยเหล่านั้นเหมือนคนพยายามจะตะเกียกตะกายปีนขึ้นไปบนรถเพื่อหาของข้างใน ในขณะที่ทุกคนกำลังจัดเตรียมเสื้อผ้าและสมุดเพื่อแจกเด็กๆ ผู้ใหญ่แสนก็นำบัญชีรายชื่อเด็กนักเรียนมาให้ ปีนี้เด็กมีไม่เยอะหรอกครับ มีแค่ สิบสอง คนเอง ผู้ใหญ่ส่งกระดาษแผ่นเก่าให้ ฝนที่รับหน้าที่เป็นคนขานชื่อ แต่พอฝนกวาดสายตาดู เธอก็ขมวดคิ้ว เอ๊ะ ผู้ใหญ่คะ แต่เมื่อกี้ฝนเห็นเด็กกลุ่มหนึ่งไปยืนเข้าแถวรออยู่ที่สนามตั้งเกือบ ยี่สิบ คนนะคะ ทุกคนหันไปมองที่สนามหน้าอาคารเรียนทันที ที่นั่นมีเด็กๆยืนเรียงแถวกันอยู่จริงๆ แต่พอมองผ่านม่านหมอกที่พลิ้วไหว เด็กกลุ่มหน้าดูสดใสร่าเริงตามปกติ แต่เด็กที่ยืนอยู่แถวหลังสุดอีกประมาณ หกถึงเจ็ด คน กลับยืนนิ่งสนิท ตัวซีดเซียว และสวมชุดที่ดูเก่าจนขาดวิ่น พวกเขาไม่ได้คุยกับใคร ไม่ได้เล่นหัวกันเหมือนเด็กคนอื่น นั่นใครนะ โจ้พยายามยกกล้องขึ้นซูมดู แต่ในช่องมองภาพ เขากลับเห็นเพียงที่ว่างเปล่าสลับกับภาพซ่าๆเหมือนคลื่นรบกวน พอละสายตาจากกล้อง เด็กกลุ่มนั้นก็ยังยืนอยู่ที่เดิม และคราวนี้พวกเขาทุกคนค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองมาที่กลุ่มอาสาพร้อมกันด้วยแววตาที่เศร้าสร้อย กิจกรรมการแจกของเริ่มต้นขึ้น แต่บรรยากาศกลับอึดอัดขึ้นเมื่อถึงคิวของเด็กกลุ่มหลังที่กานต์เห็น เมื่อพวกเขาเดินเข้ามาใกล้ กลิ่นสาบดินโคลนและกลิ่นอับชื้นที่รุนแรงก็โชยตามมาด้วย หมิวส่งสมุดวาดเขียนและกล่องสีให้น้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินนำหน้ามา มือของเด็กคนนั้นเย็นจัดเหมือนน้ำแข็งจนหมิวสะดุ้ง ชื่ออะไรคะหนู หมิวถามด้วยรอยยิ้มที่พยายามบังคับไม่ให้สั่น เด็กหญิงไม่ตอบ แต่รับสมุดไปแล้วเดินกลับเข้าไปในม่านหมอกหลังอาคารเรียน กานต์สังเกตเห็นว่าเด็กๆกลุ่มนี้ไม่ได้เอาของไปอวดเพื่อนคนอื่น แต่กลับเดินหายเข้าไปทางชายป่าที่ติดกับเหวลึก ตามไปดูไหมพี่ โจ้กระซิบถาม กานต์พยักหน้า ทั้งคู่เดินตามรอยเท้าเล็กๆบนดินเลนไปจนถึงหลังโรงเรียน ซึ่งเป็นจุดที่ดินถล่มลงไปเมื่อปีก่อน พวกเขาพบสมุดวาดเขียนที่หมิวเพิ่งแจกไป ตกอยู่บนกิ่งไม้ที่ยื่นออกไปในเหว กานต์ใช้ไม้เขี่ยสมุดเล่มนั้นขึ้นมาเปิดดู ทุกหน้าในสมุดถูกระบายด้วยสีแดงสดจนเต็มแผ่น และหน้าสุดท้ายมีตัวอักษรขีดเขียนด้วยลายมือเด็กที่เบี้ยวไปมาว่า หนู ยัง รอ รถ อยู่ กานต์หันไปถามผู้ใหญ่แสนที่เดินตามมาข้างหลัง ผู้ใหญ่ครับ เด็กกลุ่มนั้นคือใคร ทำไมพวกเขาถึงไปทางนั้น ผู้ใหญ่แสนถอนหายใจยาว แววตาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า เมื่อสองปีก่อน วันที่พายุเข้าใหญ่ รถกระบะรับส่งเด็กนักเรียนของหมู่บ้านเราเบรกแตก ตกเหวตรงนี้แหละครับ ตายไปเจ็ดคน ของบริจาคที่พวกเขารอวันนั้นก็จมหายไปกับเลนโคลนหมด พวกเขาคงมารับของที่พวกเขาไม่ได้วันนั้นนะครับ คำเฉลยของผู้ใหญ่ทำเอาอากาศที่หนาวอยู่แล้วกลับเย็นเยือกเข้าไปถึงกระดูกดำ คืนที่สองบนยอดดอย ความจริงที่ได้รับรู้ทำให้ไม่มีใครกล้าแยกตัวไปไหน ทุกคนรวมตัวกันนอนในห้องสมุดและล้อมวงกันอยู่กลางห้อง พี่กานต์ เราจะทำยังไงดีหมิวถามด้วยเสียงสั่นเครือ เราแค่เอาของมาให้ตามที่ตั้งใจไว้ พรุ่งนี้เช้าเราก็กลับแล้ว ไม่มีอะไรหรอก กานต์ปลอบ แม้ในใจจะเริ่มหวั่นกังวล กลางดึกคืนนั้น แสงเทียนดับวูบลงโดยไม่มีลมพัด ฝนรู้สึกเหมือนมีใครมาดึงถุงนอนของเธอเบาๆ ตอนแรกเธอคิดว่าเป็นหมิวที่นอนข้างๆ แต่พอเธอลืมตาขึ้นในความมืดสลัว เธอเห็นเด็กชายคนหนึ่งนั่งอยู่ปลายเท้าของเธอ เด็กคนนั้นสวมเสื้อยืดสีขาวที่เต็มไปด้วยรอยเลือดและคราบดินแห้งกัง เขากำลังจ้องมองมาที่ฝนด้วยดวงตาที่กลวงโบ พี่ครับ ผมหาเสื้อกันหนาวไม่เจอ ฝนพยายามจะกรีดร้องแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เธอเห็นมือเล็กๆซีดๆของเด็กชายเอื้อมมาจับที่ขาของเธอ ความเย็นนั้นมันแทรกผ่านผ้าถุงนอนเข้าไปจนเธอรู้สึกเจ็บ ร่างของเด็กชายเริ่มมีน้ำโคลนไหลออกมาจากปากและจมูก ค่อยๆนองเต็มพื้นไม้ ช่วยผมด้วย มันหนาว ใต้เหวมันหนาว กานต์สะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงลมหายใจที่ติดขัดของฝน เขาคว้าไฟฉายส่องไปที่ปลายเท้าของเธอ เขาเห็นเพียงรอยเท้าเปียกน้ำเล็กๆที่ค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตา แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ กระเป๋าเป้ของกลุ่มอาสาที่วางเรียงกันอยู่ ถูกเปิดออกทุกใบ เสื้อผ้าบริจาคถูกรื้อกระจายออกมาเต็มห้อง และเสื้อกันหนาวทุกตัวที่วางบนพื้น ตอนนี้มันเปียกชุ่มเหมือนเพิ่งถูกงมขึ้นมาจากน้ำตกอย่างไรอย่างนั้น เราต้องทำอะไรสักอย่างละกานต์ พวกเขาไม่ยอมให้เราไปแน่ถ้าความต้องการยังไม่จบ ป้องพูดขณะมองดูเสื้อผ้าที่เปียกโชกอย่างไม่ทราบสาเหตุ กานต์ตัดสินใจเรียกทุกคนให้ตั้งสติ ผู้ใหญ่บอกว่าพวกเขารอของวันนั้น วันที่รถตกเหว กานต์หันไปมองกองอุปกรณ์การเรียนที่เหลืออยู่ เราต้องเอาของพวกนี้ไปส่งให้ถึงมือพวกเขาจริงๆ ในที่ที่พวกเขาอยู่ พี่หมายความว่า เราต้องลงไปในเหวนั่นเหรอ โจ้ถามด้วยหน้าตาตื่น กานต์ส่ายหน้า ไม่ใช่เราลงไป แต่เราต้องทำพิธีมอบให้เขาที่ริมหน้าผานั่นแหละ พวกเขาเดินไปหาผู้ใหญ่แสนตอนตีสี่เพื่อขอให้พาไปจุดที่รถตกเหวที่แม่นยำที่สุด ผู้ใหญ่พาทั้งหมดเดินลัดเลาะไปตามทางที่ลาดชันและเต็มไปด้วยกรวดหิน จนถึงหน้าผาที่ถูกขวางด้วยรั้วไม้ผุๆที่นั่นกานต์เห็นบางอย่างที่ทำให้เขาขนลุก มีเงาเด็กๆเจ็ดคน ยืนเรียงแถวกันอยู่หมิ่นเหม่ริมหน้าผา พวกเขาไม่ได้มองมาที่กลุ่มอาสา แต่มองลงไปเบื้องล่างของเหวที่ลึกจนมองไม่เห็นก้น พวกเขารอรับของที่นั่นครับ วันนั้นอาสาสมัครกลุ่มเก่าที่จะมาบริจาคเขาก็ประสบอุบัติเหตุทางขาด มาไม่ถึงหมู่บ้านเหมือนกัน สัญญามันเลยค้างคามาตลอดสองปี ผู้ใหญ่แสนอธิบาย การวางกล่องเสื้อผ้าและเครื่องเขียนลงริมหน้าผา เขาจุดธูปบอกกล่าวด้วยใจจริง พี่ๆ เอาของมาส่งให้แล้วนะลูก มารับไปเถอะ แล้วกลับไปสู่ที่ชอบๆนะ อย่าลำบากอยู่นี่เลย วินาทีที่กานต์ปักธูปลงบนดิน ลมกระโชกแรงก็พัดเข้าหาหน้าผาอย่างรุนแรง กล่องของที่วางอยู่ถูกลมพัดปลิวตกลงไปในเหวทีละกล่อง แต่สิ่งที่ประหลาดคือ แทนที่มันจะร่วงลงไปตามแรงโน้มถ่วง กานต์กลับเห็น มือเล็กๆจำนวนมากยื่นออกมาจากความมืดใต้ม่านหมอกเพื่อรับกล่องเหล่านั้นไว้กลางอากาศ ก่อนที่เสียงขอบคุณที่แผ่วเบาเหมือนเสียงกระซิบของสายลมจะดังขึ้นรอบๆตัวพวกเขา หลังจากกล่องของบริจาคถูกลมพัดปลิวตกลงไปในเหวตามคำบอกของกานต์ ความเงียบสงัดก็เข้าปกคลุมหน้าผาอีกครั้ง ธูปที่ปักอยู่มอดดับลงอย่างรวดเร็ว ราวกับมีคนเร่งสูบดม กานต์ถอนหายใจยาวพลางมองไปที่เพื่อนๆจบแล้วใช่ไหมพี่ โจ้ถามด้วยน้ำเสียงสั่นๆแต่ยังไม่ทันที่ใครจะตอบหมิวที่ยืนอยู่ท้ายแถวกลับนิ่งงันไปหมิวไม่ได้มองกานต์หรือมองลงไปในเหวแต่เธอกำลังจ้องเข้าไปในดวงตาของเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใต้ต้นสนใหญ่ใกล้หน้าผาเด็กคนนั้นสวมเสื้อกระเหรี่ยงสีแดงเข้มที่เปื้อนคราบเลือดแห้งกรังและในมือของเด็กหญิงคนนั้นเธอกำลังถือตุ๊กตาผ้าเก่าๆที่หมิวจำได้แม่นว่ามันเป็นตุ๊กตาที่เธอไม่ได้เอาลงมาจากรถเมื่อวาน พี่ พี่จำหนูได้ไหม เสียงกระซิบนั้นไม่ได้เข้าหูแต่กลับก้องอยู่ในหัวของหมิวเธอเริ่มก้าวเดินอย่างช้าๆมุ่งหน้าไปทางเด็กหญิงคนนั้นหมิวจะไปไหน กานต์ตะโกนเรียกแต่หมิวไม่ตอบแววตาของเธอเลื่อนลอยเหมือนคนถูกสะกดป้องพยายามจะคว้าแขนเธอไว้แต่พอเขาสัมผัสตัวหมิวเขากลับสะดุ้งสุดตัวเพราะตัวของหมิวเย็นเยียบเหมือนศพที่ถูกแช่แข็งหนูรอพี่นานมากเลยนะพี่สัญญาว่าจะกลับมาหาหนูเด็กหญิงคนนั้นขยับปากพูดคราวนี้ทุกคนได้ยินเสียงชัดเจนมันเป็นเสียงที่แหบพร่าและสั่นเครือผู้ใหญ่แสนที่ยืนอยู่ข้างๆถึงกับหน้าถอดสีนั่นน้องดาวลูกสาวผมที่ตายในรถคันนั้นผู้ใหญ่แสนพึมพำน้ำตาคลอแต่ดาวพี่สาวเขาไม่ได้ตายนะพี่สาวเขาไปทำงานที่กรุงเทพมหานครการเริ่มเข้าใจความจริงที่น่ากลัววิญญาณเด็กน้อยไม่ได้ต้องการแค่ของบริจาคแต่เธอกำลังรอคนและหมิวที่มีใบหน้าละม้ายคล้ายกับพี่สาวของเด็กหญิงคนนั้นกำลังกลายเป็นเป้าหมายแทนที่เด็กหญิงยื่นมือซีดๆออกมาหาหมิวไปอยู่ด้วยกันนะพี่ข้างล่างมันมืดมันหนาวหมิวเริ่มเดินเข้าไปใกล้ขอบหน้าผาขึ้นเรื่อยๆกานต์และป้องต้องรุมกันตะปบตัวเธอไว้ก่อนที่เธอจะก้าวลงไปสู่ความมืดเบื้องล่างพวกเขารีบพาหมิวที่หมดสติกลับมาที่อาคารเรือนไม้แต่สถานการณ์กลับย่ำแย่ลงเมื่อพายุฝนเริ่มกระหน่ำลงมาอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยลมพัดกระแทกฝาบ้านจนสะเทือนไปทั้งหลังกานต์พยายามตรวจชีพจรของหมิวไข้ขึ้นสูงมากตัวสั่นไม่หยุดเลยฝนที่เป็นพยาบาลรีบเช็ดตัวให้เพื่อนแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขวัญผวาคือรอยช้ำสีม่วงคล้ำรูปมือเด็กที่ปรากฏขึ้นรอบข้อมือและข้อเท้าของหมิวราวกับมีใครพยายามจะฉุดกระชากเธอไปตลอดเวลาเราต้องออกไปจากที่นี่ตอนนี้เลยกานต์ป้องตะโกนแข่งกับเสียงฟ้าร้องรถเราเสียยางแตกหมดแล้วป้องทางก็ถล่มเราไปไหนไม่ได้จนกว่าพายุจะสงบกานต์ตอบด้วยความเครียดแค้นในโชคชะตาทันใดนั้นเสียงตึกตึกตึกก็ดังขึ้นรอบอาคารคราวนี้มันไม่ใช่เสียงวิ่งเล่นของเด็กแต่เป็นเสียงคนจำนวนมากกำลังเดินวนรอบที่พักแสงไฟฉายที่ส่องลอดช่องไม้ออกไปเผยให้เห็นเงาสีขาวหม่นๆนับสิบเงายืนรายล้อมอาคารเรียนไว้ทั้งตนเป็นเด็กในชุดเปื้อนโคลนบ้างก็มีแผลฉกรรจ์ตามใบหน้าบ้างก็เดินขากระเพลกพวกเขาไม่ได้แสดงท่าทางโกรธแค้นแต่กลับยืนนิ่งจ้องมองเข้ามาข้างในด้วยสายตาที่วิงวอนวิงวอนขอให้ใครบางคนออกไปอยู่กับพวกเขาพวกเขาไม่ยอมสัญญาที่ให้ไว้มันยังไม่ครบผู้ใหญ่แสนเดินเข้ามาในห้องด้วยใบหน้าที่เคร่งเครียด คนที่จะมาบริจาคของวันนั้นคือพี่สาวของดาว เขาสัญญาว่าจะพาน้องไปอยู่ด้วยกันในเมือง แต่เขาก็ไม่มาตามนัด จนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุ ดาวตายไปพร้อมกับความรอคอย เขาต้องการพี่สาวเพื่อให้ดวงวิญญาณเขาสงบ กานต์กำหมัดแน่น แต่หมิวไม่ใช่พี่สาวเขาหมิวไม่เกี่ยว เขาตะโกนใส่ความว่างเปล่า แต่เสียงตอบรับกลับเป็นเสียงไม้กระดานที่ค่อยๆ งัดตัวเองขึ้นมาจากพื้นห้อง ห้องสมุดที่ปิดตายเริ่มสั่นสะเทือน กลิ่นดินโคลนเน่าเหม็นโชยขึ้นมาจากใต้ถุนอาคาร ร่างของหมิวที่นอนอยู่เริ่มลอยขึ้นเหนือพื้นเล็กน้อย เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นช่วยกันพยุงเธอขึ้น โจ้และป้องพยายามจะกดตัวเธอไว้ แต่แรงมหาศาลจากสิ่งที่มองไม่เห็นกลับเหวี่ยงทั้งคู่กระเด็นไปคนละทิศละทาง ในขณะที่หมิวกำลังจะถูกลากลงไปในช่องโหว่ของพื้นไม้ กานต์สังเกตเห็นบางอย่างที่ร่วงออกมาจากกระเป๋าของหมิว มันคือรูปถ่ายครอบครัวของหมิวที่ถ่ายไว้ก่อนเดินทาง กานต์หยิบรูปนั้นขึ้นมาดูแล้วหันไปถามผู้ใหญ่แสน ผู้ใหญ่พี่สาวของดาวชื่ออะไร ผู้ใหญ่แสนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบ ชื่อ ก้อย กานต์ได้พลิกหลังรูปถ่ายของหมิวดู เขาสังเกตเห็นลายมือเล็ก ๆ เขียนว่าถึงน้องก้อย รักจากพี่หมิว วินาทีนั้นความจริงที่สมจริงและน่าเศร้าก็เปิดเผยขึ้น หมิวไม่ใช่แค่คนหน้าเหมือน แต่หมิวคืออาสาสมัครที่เคย สัญญาว่าจะมาหาเด็กๆ เมื่อสองปีก่อนจริง ๆ แต่ตอนนั้นเธอประสบอุบัติเหตุระหว่างทางจนความจำเสื่อมบางส่วน และไม่ได้มาตามนัด การกลับมาครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการทวงสัญญาที่เธอเคยให้ไว้กับน้องสาวแท้ๆของตัวเองที่เธอจำไม่ได้ หมิวจำดาวได้ไหม ดาวคือน้องสาวของหมิว กานต์ตะโกนสุดเสียงพลางเอาภาพถ่ายชูขึ้นต่อหน้าวิญญาณเด็กน้อยที่เริ่มปรากฏกายชัดเจนขึ้นกลางห้อง ร่างของเด็กหญิงดาวหยุดนิ่ง แววตาที่เคยขาวโพลนเริ่มมีน้ำตาไหลออกมาเป็นสายโคลน หมิวที่ดูเหมือนถูกสิงค่อยๆลืมตาขึ้น แววตาของเธอเริ่มเปลี่ยนไป ดาว พี่ขอโทษ พี่มาหาแล้ว หมิวพึมพำน้ำตาไหลนองหน้า บรรยากาศสยดสยองเปลี่ยนเป็นความโศกเศร้าอย่างรุนแรง ดวงวิญญาณเด็กๆ รอบอาคารเริ่มสงบลง กานต์เห็นดาวเดินเข้าไปหาหมิวแล้วสวมกอดพี่สาวไว้แน่น ความเย็นที่เคยกัดกินร่างกายของหมิวเริ่มเปลี่ยนเป็นความอบอุ่นที่ประหลาด ดาวค่อยๆ ปล่อยมือจากหมิวแล้วชี้ไปที่กองของบริจาคที่เหลืออยู่ พี่หมิว ให้ดาวนะ หมิวพยักหน้าทั้งน้ำตา เอาไปเลยลูก พี่ให้ดาวทั้งหมดเลย บรรยากาศในห้องสมุดเก่าที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัวกลับปกคลุมด้วยความเศร้าสลดจนแทบหายใจไม่ออก แสงเทียนที่กระพริบริบหรี่สะท้อนภาพหมิวที่นั่งกอดร่างที่ไร้ตัวตนของดาวอย่างสุดรักสุดอาลัย ความทรงจำที่เคยเลือนหายไปจากอุบัติเหตุเมื่อสองปีก่อนค่อยๆหลั่งไหลกลับมา เหมือนทำนองเพลงเก่าที่แสนเจ็บปวด หมิวจำได้แล้วว่าเธอตั้งใจจะมาหาดาวจริง ๆ แต่รถของกลุ่มอาสาในตอนนั้นคว่ำที่ตีนดอยเสียก่อน ดาว พี่ขอโทษ พี่ไม่เคยอยากทิ้งดาวเลย หมิวสะอื้นไห้จนตัวโยน มือที่เคยสั่นเทาพยายามลูบหัววิญญาณเด็กน้อยที่เริ่มเลือนลางลงเรื่อยๆ ร่างของเด็กหญิงดาวค่อยๆเปลี่ยนจากความสยดสยองเป็นภาพเด็กหญิงตัวเล็กๆในชุดสีแดงที่สะอาดตา แววตาที่เคยโกรธแค้นกลับกลายเป็นประกายแห่งความสมหวัง การและป้องยืนมองภาพนั้นด้วยความสงบ ผู้ใหญ่แสนที่นั่งคุกเข่าอยู่มุมห้องพยายามกั้นเสียงร้องไห้ ดาวเอ้ย ไปสู่สุคตินะลูก พี่สาวเขามาหาแล้ว การเห็นวิญญาณเด็กๆอีกหกคนที่ยืนรออยู่รอบอาคาร เริ่มค่อยๆเดินเข้ามารวมตัวกันที่หน้าประตูห้องสมุด พวกเขาไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป แต่ละคนอุ้มสมุด กล่องสีและตุ๊กตาที่ได้รับไปไว้ในเบาะ ราวกับว่าของเหล่านี้คือใบเบิกทางที่พวกเขาเฝ้ารอมานานแสนนาน เราต้องทำพิธีให้ถูกต้องการ ฝนพูดพลางหยิบสายสิญจน์และเทียนขาวออกมาจากกระเป๋ายา เราต้องส่งพวกเขาไปที่ทางแยกป่าช้าเก่าที่ผู้ใหญ่บอก การพยักหน้า ทั้งหมดช่วยกันรวบรวมของบริจาคที่เหลือทั้งหมดใส่ในผ้าขาวขนาดใหญ่ แล้วพากันเดินนำวิญญาณเด็กๆออกจากอาคารเรียนไม้ท่ามกลางสายฝนที่เริ่มซาลง หมิวเดินจูงมือที่มองไม่เห็นของดาวนำหน้าไป แสงไฟฉายที่ส่องไปตามทางเผยให้เห็นรอยเท้าเล็กๆของเด็กนับสิบคน เดินตามหลังพวกเขาเป็นทิวแถว มุ่งหน้าสู่สันเขาที่เป็นจุดพักพิงสุดท้าย เมื่อถึงลานดินกว้างบริเวณทางแยกป่าช้าเก่า ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านปกคลุมราวกับเป็นประตูกั้นระหว่างโลกคนตายและคนเป็น การวางห่อของบริจาคลงบนแท่นหินเตี้ยๆ หมิวค่อยๆปล่อยมือดวงวิญญาณน้องสาว ดาว พี่หมิวส่งแค่นี้นะลูก ของพวกนี้เอาไปเล่นกับเพื่อนๆนะ หมิวส่งตุ๊กตาผ้าชิ้นสุดท้ายที่เธอถือติดมือมาตลอดให้ไปในความว่างเปล่า ทันใดนั้น ลมพายุที่เคยสงบนิ่งกลับพัดกระโชกขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้กลับหอบเอา กลิ่นหอมของดอกลีลาวดี และเสียงหัวเราะใสๆของเด็กๆ ปลิวไปตามลม ภาพที่เห็นตรงหน้าคือวิญญาณเด็กๆทั้งเจ็ดคน ค่อยๆเลือนหายไปในแสงสว่างจางๆที่ปลายอุโมงค์หมอก ดาวหันมาโบกมือให้หมิวเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมรอยยิ้มที่กว้างที่สุดเท่าที่พี่สาวเคยเห็น แสงสว่างนั้นหายไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบและอากาศที่เริ่มอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด การลองส่องไฟไปยังห่อของบริจาคที่วางไว้บนแท่นหิน พบว่าของทุกชิ้นหายไปหมดแล้ว หายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่ตรงนั้นจริงๆ มีเพียงเหรียญเงินโบราณชิ้นหนึ่งวางอยู่บนหินแทนที่ ผู้ใหญ่แสนหยิบมันขึ้นมาดูแล้วส่งให้หมิว ดาวเขาให้คุณไว้เป็นค่าตอบแทน และเป็นคำสัญญาว่าเขาจะคุ้มครองคุณไปตลอดทาง รุ่งเช้าวันใหม่มาถึง แสงแดดสดใสสาดส่องลงมาบนยอดดอยห้วยลมโชยเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน ทางที่เคยถูกดินถล่มถูกชาวบ้านช่วยกันขุดเปิดทางให้รถกระบะของการสามารถขับเคลื่อนออกมาได้ ยางรถที่เคยคิดว่าขาดกลับอยู่ในสภาพปกติ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเหมือนฝันร้ายที่จบลงด้วยดีเลยนะพี่ โจ้พูดพลางเก็บกล้องที่ไร้ภาพซ้อนของดวงวิญญาณอีกต่อไป รถกระบะค่อยๆ แล่นลงจากดอยห้วยลมโชยอย่างช้าๆ ทุกคนในรถอยู่ในอาการนิ่งเงียบ แต่ในใจกลับรู้สึกเบาสบายอย่างบอกไม่ถูก หมิวหยิบเหรียญเงินโบราณขึ้นมาลูบไล้อย่างแผ่วเบา เธอรู้ดีว่าจากนี้ไป เธอจะไม่ฝันร้ายถึงความหนาวเย็น หรือเสียงร้องไห้อีกแล้ว ขอบคุณนะการ ขอบคุณทุกคนจริงๆ หมิวพูดทำลายความเงียบ การยิ้มรับผ่านกระจกมองหลัง เมื่อรถวิ่งมาถึงศาลไม้เก่าริมทางที่มีชายชรานั่งอยู่ การชะลอรถและจอดนิ่ง เขาเห็นชายชราคนเดิมลุกขึ้นยืนแล้วก้มหัวให้เขาช้าๆ พาเขากลับไปส่งถึงบ้านแล้วใช่ไหมพ่อหนุ่ม ชายชราถามด้วยน้ำเสียงที่เมตตา การพยักหน้า ส่งถึงมือแล้วครับตา ชายชราพยักหน้าตอบ ดีแล้ว ความกตัญญูและคำสัญญาคือสิ่งประเสริฐที่สุดของมนุษย์ ไปเถอะ กลับบ้านไปหาความสุขของพวกเจ้าได้แล้ว การขับรถต่อไปจนถึงตัวเมืองแม่ฮ่องสอน เขาตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าวัดป่าแห่งหนึ่ง เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เด็กๆทั้งเจ็ดคนอีกครั้ง ในขณะที่กำลังกรวดน้ำ การรู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆมาปะทะที่ไหล่เบาๆ และได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆว่า ขอบคุณค่ะ พี่อาสา เป็นเสียงเล็กๆ หลายเสียงที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ทริปบริจาคของในครั้งนี้จบลงด้วยความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลือน การและเพื่อนๆ สัญญาต่อกันว่าจะยังคงเดินหน้าทำค่ายอาสาต่อไป แต่ทุกครั้งที่ต้องขึ้นดอยสูงในหน้าหนาว พวกเขาจะระลึกเสมอว่า ของที่นำไปให้นั้นไม่ใช่แค่สิ่งของ แต่มันคือ หัวใจและคำสัญญาที่ต้องรักษาไว้ยิ่งชีพ และนี่ก็คือเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังจนจบนะครับ หากทุกท่านชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดผลงานดีๆของเรานะครับ ขอทุกท่านฝันดี ราตรีสงัดครับ